สวัสดีครับพี่น้องครับ ลงมาอีหลาลงมา ค่อยลง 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 บ้านดงสว่างนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจครับ จับเชือกไว้เลยแม่ พุ่น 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 ผูกไว้ก่อน ผูกไว้ก่อน ยอยอยอ ผูกไว้ก่อน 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 ตื่นท่านผู้ชม ผู้ชมหลายแฮง <laughs> ส่งงัวพ่อวานครับ หนึ่งโคมครับ ฮู้อยู่ดอก บ่ดื้อบ่ซน ฮู้อยู่ บ่ไปไสดอก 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 ลูกก็บ่หนีจากแม่ ลูกบ่หนีจากแม่ บ้านดงสว่างครับ อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ จัดส่งงัวพ่อวานหนึ่งโคมครับ บ่ไกลบ่ไกลครับมื้อนี้ครับ ใจเย็น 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 <laughs> ไปไสบ่ได้ดอก หญ้าบ่อึด เดี๋ยวก็กิน เดี๋ยวก็กิน เดี๋ยวก็กิน
ไปได้ละครบ 36 36 โอ้ย นี่แม่ซาเอ้ย
ถ้าสมเอาแม่มันจักหน่อยแม่มันขึ้นอีก จักหน่อยแม่มันก็สิขึ้นอีก เมื่อผู้เฒ่าเลี้ยงได้ 80 กว่าปี ไปเอานำเพิ่นมา สิโตนเพิ่น
แนวผู้เฒ่าเนาะ
เออ ขึ้นหลายเทื่อก็บ่สมจักเทื่อ
งัวไปเลี้ยงอยู่
บ่ไปไส บ่ไปไส ลูกเพิ่นก็ได้
วิญญาณน่ะ
ลูกปีศาจแดง
ยังหวนอยู่ มันบ่ทันลืม
มันมาใหม่ มาใหม่ มาแม่อีหลามาแม่ จะไปไส แม่อยู่พี้ เบอร์ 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 งัวพ่อยูนนะครับเด้อ เจ้าของงัวชื่อว่ายูนครับ อันนี้ผักติ้วครับ อันนี้ผักติ้ว ผักติ้วงามงามนี่ครับ พุ่นนะ โอ้ย อ่อนพอดีเลย แสดงว่ามีผู้เด็ดเรื่อยอยู่ ต้นยอก็มีบัดนี้ บรรยากาศช่วงแลงครับ เกือบ 6 โมงแลง ส่งอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับ บ้านกุดสว่างครับ บ้านอิหยังก็ โอ้ ดงสว่าง หลงแต่ว่ากุดสว่าง <laughs> บ้านดงสว่าง ตำบลหยังก็พ่อ
ตำบลนาวัง
ตำบลนาวังเด้อ ตำบลนาวัง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ สายเขาครับ สายเขาครับ แป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับ ครับ พ่อยูนครับ พ่อยูนมาแล้วครับ เจ้าของงัวครับ เจ้าของงัวมาแล้วครับ เพิ่นแปลงัวครับ งัวเพิ่นป๊าดครับพี่น้อง เกือบท่วมรถครับ งัวเพิ่นครับ มีแต่ตัวอ้วน <laughs> แม่ลูก เพิ่นน่ะ ครับ พ่อยูน พ่อยูนเพิ่นสั่งงัวโคมนี่ครับ พ่อวานมาครับ เพิ่นน่ะ โอ้ย อ้วนขนาด อ้วนดีขนาด งัวท่วมหัว ไอ้คอกอีหลาคอก คอกไป คอกไป พ่อยูนครับ พ่อยูนครับ ไปงัวเพิ่งมาครับ พ่อยูน อันนี้เพิ่นซื้อของเจ้าของเองบัดนี้ มังหันเลี้ยงของอ้ายเพิ่นครับ บ่าวตึงถาวเงินให้พ่อวานก่อน ถ้าไปถ้ามาก็เริ่มหิวแล้วเด้บัดนี้ ลูกชิ้นทอด
ตู้กระจกแม่สิเตะแล้วลูกอย่าไปนั่งตู้กระจก
<laughs> โอ้ ลูกค้า VIP ขึ้นฮอดตู้ <laughs> ลูกค้า VIP ขึ้นฮอดตู้
เออ
ยังมีฮอดมาม่าลวกบ่
อันยำนำค่ะ
โอ้
ทอดชิ้นยำ
เออ
<laughs>
เออ จักหม่องกะจอดแล้ว แล้วไปมากะจอด นั่น เอาสองอันนั่นนะ ครับผม สวัสดีครับ ชื่อว่าหยังครับ
เด็กชายวิลาศรีหารัก
โอ้ อยู่ ป.ใดครับ จำบ่ได้แล้วบัดนี้ <laughs> หลง ป.
อนุบาล 3
อนุบาล 3 ครับ <laughs> อนุบาล 3 ครับ 36 ครับ คุณนะ ท่านผู้ชมหลายหลาย งัวพ่อยูน สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อยูนครับ นี่เจ้าของงัว เพิ่นสั่งงัวงามมา เป็นงัวพ่อวานครับ มาส่งงัวพ่อยูน มาส่งให้พ่อยูน จักหน่อยถ้าสมแม่มันครับ มันขึ้นเรื่อยแม่มันน่ะ โอ้ย 80 กว่าปี แล้วมันจิสม อันนี้รถครับ รถ เซ เซ กินหญ้าดี กินดี หูนำเด้ บ่ มันตั้งเล็มดี มันมักเล็ม <laughs> อยู่หั่นลาวเกี่ยวให้แต่มันกิน พุ้นน่ะ ลูกก็เล็มดี
เร็วเติบเนาะ
แดงจึ่งขึ่ง
สีก็งามเนาะ
มันกะ 50 กว่าโล 50 กว่าโล จับได้ บายได้ เพราะว่านรับประกันว่าบ่ซน <laughs> จับเข้าเลย จับเข้าเลย จับเข้าลูบเกาข้างเลย เกาข้าง เกาข้าง
เพิ่นเจ้าของเพิ่นเกาอยู่
เกาข้างเลย จับข้างเลย พุ้นน่ะ โอ้ย แม่บักใหญ่หนึ่ง เฮ้ย ท้องขึ้นมานี่แฮงบ่น้อยแล้วตัวนี้ ของดีราคาถูก คันเปลี่ยนเข้าใหม่นี่แฮงสิงาม <laughs> เปลี่ยนเข้าใหม่นี่
ขอหลอดแขนนี่แฮง
เออ โอ้ย แล้วขึ้นย่องๆ เลยแหละบัดนี้ ลูกแม่ครับ เฮ้ย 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 อยู่อนุบาลไหนจ๊ะ อยู่อนุบาลไหนนี่ อนุบาลไหนนี่ <laughs> โอ้ ท่านผู้ชมหลายครับ สวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับ